และตอนนี้นะคะเจนจิอยู่ที่ศูนย์ควบคุม <laughs> เอาแบบ proper แล้วกัน และตอนนี้นะคะเจนจิอยู่ที่สวนและตอนนี้นะคะเจนจิอยู่ที่สวนสวนว่าห้าสี่สามสอง และตอนนี้นะคะเจนจิอยู่ที่ศูนย์ควบคุมสุนัขกรุงเทพมหานคร ประเวศที่เจนจิหมายหัวแล้วว่าที่นี่จะดีจริงๆหรอเขาจะอยู่ได้อย่างดีจริงๆหรอเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า เนี่ยและเขาออกมารับเราแล้วค่ะ ไปค่ะสวัสดีค่ะคุณจูเนียร์ผู้ที่อยู่ที่นี่เจ้าของพื้นที่ออกมาสำรวจแล้วค่ะคุณนายจูเนียร์ค่ะนี่เห็นไหมเห็นไหมออกไปสำรวจแล้วทำงานทำงานเก่งทำงานเก่งค่ะ
จากข้อมูลการสำรวจจำนวนสุนัขและแมวในชุมชนพื้นที่กรุงเทพมหานคร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งดำเนินการโดยอาสาสมัครสาธารณสุขของศูนย์บริการสาธารณสุขสำนักอนามัยพบว่าปัจจุบันมีประชากรสุนัขที่ไม่มีเจ้าของในพื้นที่กรุงเทพประมาณ เก้าพันหกสิบเจ็ด ตัว และแมวที่ไม่มีเจ้าของก็มีมากถึง สองหมื่นหกสิบสอง ตัว จะเห็นได้ว่าจำนวนของสุนัขและแมวจรจัดในเขตชุมชนก็ยังคงอยู่ในระดับที่น่าเป็นห่วง ซึ่งอาจก่อให้เกิดปัญหาทั้งทางด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพในระยะยาวได้ หากใครที่กำลังคิดจะเลี้ยงสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาหรือน้องแมว สิ่งสำคัญก็คือเราควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้าน รวมถึงมีความรับผิดชอบอย่างจริงจังนะคะ และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมนะคะ การทำหมันสัตว์เลี้ยงไม่เพียงแต่จะช่วยควบคุมจำนวนประชากรสัตว์ แต่ยังเป็นการลดปัญหาสัตว์จรจัด และยังช่วยสร้างสังคมที่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ทั้งคนและสัตว์ค่ะ
และตอนนี้เจนจีอยู่กับคุณหมอโอ๊ตนะคะสวัสดีค่ะอยากให้แนะนำตัวแบบเต็มๆให้เพื่อนๆ
สวัสดีครับ
Pet Lover by Jerhigh ของเราได้รู้จักกันหน่อยค่ะ
ผมนายสัตวแพทย์สิทธพลเอี่ยมวิสูตรผู้อำนวยการสำนักงานสัตวแพทย์สาธารณสุขสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครนะครับเรียกสั้นๆหมอโอ๊ตครับ
คุณหมอคะที่นี่เกิดขึ้นมาได้ยังไงจุดเริ่มต้นคืออะไรคะ
ครับกรุงเทพมหานครดูแลพื้นที่นะครับโดย ดำเนินการภายใต้กฎหมายนะครับก็คือพระราชบัญญัติการสาธารณสุข สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับซึ่งมีอำนาจหน้าที่ให้ทางพื้นที่ท้องถิ่นเนี่ยนะครับดูแลเรื่องของเหตุเดือดร้อนรำคาญนะครับแล้วก็ควบคุมการเลี้ยงหรือปล่อยสัตว์นะครับในพื้นที่ท้องถิ่นนั้นๆนะครับจึงต้องมีการสร้างสถานที่เพื่อรองรับน้องหมาน้องแมวหรือสัตว์จรจัดที่ไม่สามารถจะอยู่ในที่ทางสาธารณะได้
อืม ที่แบบว่าการที่น้องๆจะมาที่นี่ดีกว่าส่วนใหญ่คนจะเป็นคนโทรเข้ามาหรือว่าทางกทมได้สำรวจแล้วก็เจอแล้วก็พามาที่นี่ส่วนใหญ่มันจะเป็นยังไงอะคะ
อ่า ทางกรุงเทพมหานครนะครับจัดสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับเราก็จะมีแนวทางการคัดกรอง นะครับเรื่องที่เข้ามานะครับโดยที่เราจะแบ่งกันเป็น สามสี่ เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของสุนัขที่สงสัยโรคสัตว์สู่คนที่สำคัญ
อือฮึ
นั่นก็คือเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้านะครับที่เรารู้จักกันดีนะครับอันที่สองก็คือเรื่องของสุนัขที่กัดทำร้ายคนนะครับต้องนำน้องออกมาเพื่อออกจากพื้นที่ไม่ให้ก่อให้เกิดเหตุซ้ำซ้อนในเรื่องถัดไปก็คือในเรื่องสุนัขดุร้ายพฤติกรรมที่เป็นอันตรายอันนี้ยังไม่ได้กัดนะ
อืมค่ะ อืม แต่ท่าทางเขาดูแบบ
แต่ดูดูว่าดุดูร้ายนะครับครับเราก็นำออกเพื่อไม่ให้เกิดเหตุ ในอนาคต
อืมแล้วที่นี่รองรับสุนัขกับน้องแมวได้เยอะขนาดไหนคะที่นี่มีพื้นที่ขนาดไหนคะ
โอเคพื้นที่ที่นี่นะครับศูนย์ที่ประเวศเราเนี่ยนะมีพื้นที่กว่า สิบสาม ไร่ นะครับรองรับน้องหมาได้ประมาณ หนึ่งพัน ตัว
พันตัว
นะครับ น้องแมวได้ประมาณ สามร้อย ตัว
ค่ะ
นะครับแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยปัญหาที่มีอยู่ในท้องที่ของกรุงเทพมหานครอาจจะมีมากกว่านั้นเราจึงต้องทำการคัดกรองคัดกรองเรื่องจำเป็นเร่งด่วนนะครับเข้ามานะครับส่วนที่เหลือน้องที่ไม่ได้ก่อปัญหานะครับเราจะเร่งดำเนินการควบคุมจำนวน
ตอนนี้คือรับได้พันตัวตอนนี้มีกี่ตัวคะหรือว่าเต็มจำนวนเลย
ปัจจุบันมีน้องหมาอยู่ประมาณสามร้อยห้าสิบตัวแล้วก็น้องแมวอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบตัว
อู้
นะครับนะครับ
น้องแมวเยอะ
อ่าก็เข้ามาแล้วเราก็มีกระบวนการดูแลน้องๆนะครับโดยนายสัตวแพทย์ซึ่งดูแลเรื่องของสุขภาพเรื่องของวัคซีนการผ่าตัดนะครับการฟื้นฟูนะครับแล้วก็
อืม อืม อืม
เรื่องของการเข้าระบบการหาบ้านใหม่ให้ถ้าตัวไหน
ค่ะ
สามารถที่จะมีคุณพ่อคุณแม่ใหม่ได้ครับ
อ๋อ เจนจีบอกตามตรงนะคะภาพที่เจนจีคิดของที่นี่มันน่าจะแบบคับแคบแออัดสุนัขต้องเยอะมากแน่ๆน้องต้องแบบอยู่อย่าง ทรมานแน่ๆเลยเดี๋ยวเราไปให้คนดูกันดีกว่าว่าจริงๆแล้วอ่ะน้องๆที่อยู่ที่เนี่ย
<laughs>
ไม่ได้มีชีวิตการเป็นอยู่แบบที่เราคิดแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
และที่แรกที่เราจะไปดูความเป็นอยู่ของน้องๆในศูนย์ควบคุมสุนัขกรุงเทพมหานครเขตประเวศนั่นก็คือเรือนพักน้องแมวค่ะเป็นที่พักของน้องแมวที่รอการอุปการะหาบ้านใหม่แต่ต้องขอบอกเลยนะคะว่าอาคารที่พักของน้องแมวที่นี่ใหญ่โตสะอาดสะอ้านมากๆเลยลบภาพบ้านแมวจรทั่วๆไปได้เลยค่ะ
ถ้าคุณจันจิอุปการะไปนะครับจะเป็นตัวอย่างที่ดีของชาวกรุงเทพมหานคร <laughs> ถ้าวันนี้ได้จะเยี่ยมถ้าวันนี้ไม่ได้ขอเป็นพรุ่งนี้นะครับ
หนูเอาน้องหมาอยู่แล้วคุณหมอ
ถ้าเราจะเห็นว่าน้องแมวเนี่ยค่ะเอ่อถ้าเกิดว่าเขาคุ้นเคยกับคนเวลาเดินเข้าไปเขาก็จะเดินเข้ามาเนาะ
มาคอเคลียร์นะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าส่วนเรื่องของอารมณ์นี่ก็ตามนิสัยน้องแมวนะคะเพราะว่าแบบบางทีก็อุ้มมากก็จะหงุดหงิด
อารมณ์ของเขา
อินดี้อินดี้พี่เลี้ยงคุณ
อินดี้ ชื่อพี่อะไรคะ
พี่เลี้ยงน้องแมว
โอ้
พี่โอพี่เลี้ยงน้องแมวจ้า
พี่โอมีตัวโปรดไหมคะ โปรดทุกตัวแล้วอุ๊ย ไม่ได้แล้วล่ะค่ะเขาไม่ให้
<laughs> โอ้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมผมขอให้ครับผมขอให้
เขารักของเขา เขารักของเขานะ โอ้แล้วมันมีปัญหาไหมคะตัวผู้ตัวเมียอยู่ด้วยกัน เม้งกันมากตามภาษาน้องแมวเหมียวจีว่าที่นี่สะอาดสะอ้านมากแล้วก็ไม่มีกลิ่นแบบที่มันแบบที่จีคิดว่ามันน่าจะมีเลย
อืม ที่กลิ่นที่มีตอนนี้คือกลิ่นอาหารที่เค็มๆเท่านั้นเองแต่กลิ่นอึกลิ่นฉี่ไม่ไม่มีนะครับ
กลิ่นอาหารใช่ค่ะ ไม่มีไม่มีข้างในนี้ไม่มีเลยสะอาดมากเราก็คัดน้องแมวแล้วเราเราคัดคนที่จะรับไปเลี้ยงด้วยไหมคะ
คนที่จะนำไปเลี้ยงได้นะครับนอกจากมีความรักความเมตตาต่อสัตว์แล้วเนี่ยนะครับ ยังต้องมีความพร้อมนะครับพื้นที่อยู่มีเวลา รับค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูน้องตลอดชีวิตได้ด้วยนะครับ
จริงๆค่าใช้จ่ายไม่ได้เยอะมากเราก็แค่มีอาหารน้องถ้าเป็นน้องแมวนะพาน้องแมวก็มีแค่กระบะทรายแล้วก็
อืม
มีของเล่นให้เขาเล่นได้บ้างเดี๋ยวว่าเลี้ยงง่ายมากๆแล้วก็ต้องมีการไปตรวจโรคแบบเป็นประจำจะได้ไม่
ครับ ใช่
<laughs> เล่นกันมันมากต้องมีการไปตรวจโรคเป็นประจำเนี่ยแหละค่ะจะได้ไม่ต้องแบบค่าใช้จ่ายในอนาคตมันจะ
เอาของเล่นมาให้หน่อยไหม
<laughs> โอ้โห
พี่พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเอาของเล่นมาให้หน่อยดิ
ยายเหมียว
ของเล่นอยู่ไหนเอาของเล่นมาหน่อย เนี่ยพี่โค้งเนี่ยตัวตึง
ใช่ ตัวตึงด้วย
<laughs>
น่ารักรับแขกเป็นตัวตึงด้วยโอ้ยจันจินี่จริงๆก็คือ
เออ ครับไป
น้องแมวที่นี่อาจจะไม่รู้วิธีการกินซองเนอะเพราะเขาอาจจะไม่ได้แบบว่าฝึกมาแต่เด็กเพราะฉะนั้นเลยใส่เป็นถ้วยแบบนี้นะคะเขาจะได้กินง่ายๆเนอะวางแล้ววางแล้วอย่าทำอะไรฉันนะ
อืม ครับ อืม <laughs>
นี่คือจินนี่ขนมแมวเลียนะคะถ้ากับน้องเราเราเรากลัวที่จะให้เขากับมือก็ใส่ถ้วยแบบนี้ก็ดีเหมือนกันจะได้รุมกันกินแบบนี้เลย
ขนมแมวเลียจินนี่ครีมมี่ทีทที่มีให้เลือกทั้งหมด ห้า รสชาติ ที่มาพร้อมความอร่อยและดีต่อสุขภาพให้น้องเหมียว รสทูน่าและคัตสึโอะบูชิ สูตรลดปัจจัยเสี่ยงและสร้างสมดุลในระบบทางเดินปัสสาวะ รสไก่ สูตรบำรุงสมองและสายตา รสทูน่า สูตรเสริมภูมิคุ้มกัน รสทูน่าและแซลมอน สูตรบำรุงผิวหนังและเส้นขน รสทูน่าและหอยเชลล์ สูตรบำรุงระบบการย่อยอาหาร ทุกรสชาติทุกสูตร มีเนื้อมูสที่เนียนนุ่ม ผลิตจากปลาทูน่าจากแหล่งน้ำธรรมชาติ มีโปรตีนสูง ไขมันต่ำ ที่สำคัญ ไม่เติมเกลือและน้ำตาลด้วยนะคะ ความอร่อยสำหรับเจ้าเหมียวแบบนี้สามารถหาซื้อได้ที่ ไลน์ Official at Jinny ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และที่เพทช็อปชั้นนำทั่วประเทศเลยนะคะ
จีอะรักสัตว์มากอยากจะเอาทุกตัวกลับแต่ว่าจีแค่รู้ว่าถ้าจีอะเอากลับไปอีกอาจจะดูแลเขาไม่ทั่วถึงค่ะคุณหมอ
โอ้อันนี้ดีมากๆเลยครับ
ถูกต้องค่ะ
อยากให้ทุกคนคิดแบบคุณจันจีนะครับว่าเราต้องดูคิดก่อนเลี้ยงเขาเรียก
อืม ค่ะ
เลี้ยงเมื่อพร้อมพร้อมแล้วต้องมีสามรอเรือ ก็คือหนึ่งความรักนะครับอ่าสองความรู้และความสุดท้ายคือรอเรือรับผิดชอบ
ใช
นะครับอ่า
่
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมารับน้องแมวไปอยู่ด้วย ก็สามารถทำเรื่องเพื่อเข้ามาเยี่ยมชม หรือจะมาเล่นกับน้องๆได้นะคะ น้องๆน่ารักทุกตัวเลยค่ะ confirm
น้องแมวจรที่ดูน่าจะภูมิดี แต่จริงๆ แพ้เก่ง จินนี่มูสเลีย เนื้อเนียนนุ่ม จากปลาทูน่าแหล่งน้ำธรรมชาติ สูตร grain free เพิ่มภูมิคุ้มกันเพื่อแมวแพ้ง่าย ให้เขาแข็งแรง จินนี่รักแมวในแบบที่เป็น
หลังจากที่เราได้ไปดูเรือนพักแมวกันแล้ว เราไปต่อกันที่โซนอาคารที่พักสำหรับสุนัขเล็กกันค่ะ
ไอ้หี บางแก้วเหรอ ไม่เจอ ทำไมได้เฉยเชื่อ อาโห โอ้ยเท้าใหญ่ด้วยอ่ะหนูผสมอะไรวะเนี่ย
อืม
เท้าเบลอเลย นี่ค่ะจริงๆพก Jerhigh Stick นะคะ two in one chicken with milky and strawberry bite มาด้วยนะคะก็จะเป็น คุณหมอถือรส carrot and spinach นะคะ
เอามาลูกมา
มาไหมกินไหมคะ
ดุงดิงดุงดุงดุงดิง
โอ้ย อุ้ยแอบถามเรื่องการดูแลการทำความสะอาดที่นี่หน่อยไหมคะสะอาดมากเลยยังไงบ้าง
แต่ละคอก สะอาดมากใช่จะสังเกตนะครับว่าแทบจะไม่มีอึเลยจะมีฉี่บ้าง
ใช่ก็จะมีอึๆบ้างฉี่บ้าง
นิดๆหน่อยนะครับจะสะอาดโล่งแล้วก็โปร่งนะครับแต่ละคอกจะโปร่งจะ
มีการทำความสะอาดยังไงบ้างคะคุณหมอ
เจ้าหน้าที่เขาจะเก็บอุจจาระเช้าเย็นนะครับแต่ถ้าเป็นคอกที่แบบน้องหมาถ่ายเป็นเวลาแล้วหลังจากที่เราปรับ
อือฮึ
พฤติกรรมหรือเขาอยู่มาสักพักใหญ่แล้วก็จะ
ค่ะ
ก็จะทำเป็นรอบๆนะครับ
อ๋อน้องเขามีการปรับพฤติกรรมการขับถ่ายเขาด้วยเหรอคะเหมือน
อ่าเราจะให้อาหารเป็นเวลา
อ๋อ
เวลาเดียวกัน
เขาก็จะอึเป็นเวลา
นะครับ อ่าก็จะอือเป็นเวลาครับผม
มาเร็วมาเอาขนมมาเอาขนมฝนตกแล้วลูก
คราวนี้กินอร่อยอร่อยมาก คราวนี้กินอร่อยอร่อยมาก กินอร่อยอร่อยมาก
เอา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 
ไม่ตีกันลูกไม่ตีกัน อืม
อันนี้ดูเป็นแบบผสมแบบเป็นหมาพันธุ์นะเนี่ยทรงเขาความสูงเขาขนเขาอ่ะ
ก็ก็จะเห็นว่าเอ่อถ้าเป็นหมาเด็กเนี่ยจะดูน่ารักแล้วก็มีโอกาสที่จะมีบ้านใหม่มากกว่า น้องหมาโตเนาะน้องหมาโตก็จะ หาบ้านใหม่ยากนิดนึงนะครับ
มานี่มา เขากลัว
แต่ทุกตัวก็จะมีความน่ารักของตัวเองนะถ้าถ้าถ้าอยู่กับเขานานๆนะครับ
ใช่ค่ะ เงียบเงียบอันนี้ก็คือแก๊งซนโคตรโคตรซนซนมาก
เดี๋ยวเราไปต่อกับอีกโซนที่เพิ่งเปิดใหม่สำหรับน้องหมาที่รอการอุปการะจากพี่ๆผู้ใจดีกันค่ะ
โซนการเตรียมการอุปการะครับเพราะว่า
เตรียมการ
น้องๆเหล่านี้นะครับเขาก็จะได้รับกระบวนการตรวจสุขภาพฟื้นฟูนะครับปรับพฤติกรรมเตรียมให้มีผู้มารับอุปการะเป็นเจ้าของใหม่
ค่ะ
นะน้องก็น่ารักนะมีใครสนใจก็มาแวะชมได้
ค่ะ ใช่เพราะว่าคือนี่คือทรงขนสั้นแล้วอาจจะยังไม่ได้ grooming นะคะ
อืม
หน้าตามันน่ารักดูดูหน้าตาเขาด้วยนะคะ
อืม อืมบ้องแบวฮะบ้องแบว
หน้าตาแบบหน้าตาสวยด้วยไม่ใช่หน้าตาแบบ
บ้องแบวบ้องแบว
แล้วไซส์จิ๋วว่าเป็นไซส์ที่กำลังดีด้วยไม่แน่ดูหน้าเขาสิแต่จริงๆเซตพวกนี้ก็คือโดนรับไปเลี้ยงเยอะแล้วใช่ไหมคะคุณหมอ
โอ้เยอะมากครับตอนเข้ามานี่เอ่อเคสเนี้ยเป็นเคสที่เลี้ยงเกินจำนวนเป็นเคสตัวอย่างนะ
ใช่ อืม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 มีกี่ตัวคะ
ที่เลี้ยงเกินจำนวนมากๆเอ่อประมาณแปดสิบตัว
ว้าย
ตอนไปพบนะครับอ่าตอนไปช่วยมาเนี่ย
โอ้สภาพเป็นไง
เหมือนแกะครับแกะที่เป็นสังกะตังอะครับลูกแกะ
อืม
ขนฟูๆแล้วเป็นสังกะตัง เดินนี่แทบจะไม่ได้เลย
ค่ะค่ะ
ก็นำออกมา เจ็ดแปดสิบ ตัวแล้วก็ grooming อาบน้ำจนกระทั่งสภาพ
ใช่ สภาพดีขึ้นแล้ว
สภาพดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีผู้รับอุปการะออกไปจำนวนมาก
เนี่ย ค่ะแล้วดูสีเขาสิ
นะครับ เจ็ดแปดสิบ ตัวเหลือเท่าที่เห็นนี่นะครับ
น่ารักเลยไม่เอาก็ไม่รู้จะไงแล้วนะ
ใครที่อยากจะหาน้องๆมาเติมเต็มในชีวิตก็ต้องขอแนะนำน้องๆเหล่านี้เลยล่ะค่ะทั้งน่ารักและขี้อ้อนกันแบบสุดๆแต่กว่าจะมาเป็นน้องหมาที่รอการรับอุปการะไปนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณหมอตองถึงขั้นตอนการนำสัตว์จรมาอยู่ที่นี่ว่าจะมีขั้นตอนอะไรกันบ้างดีกว่าค่ะ
ก่อนที่สุนัขจะเข้ามาที่นี่ต้องมีการตรวจด้วยตรงนี้ก็คือห้องตรวจมีอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สาม
ใช่ค่ะ
ห้อง
ในปกติประจำวันเนี่ยค่ะ เราก็อาจจะพบได้ว่าน้องหมาเนี่ยป่วย
ป่วยมีการป่วย
นะคะเพราะว่าน้องหมาที่เรา น้องหมาน้องแมวที่รับมาเนี่ยเป็นน้องหมาน้องแมวจรนะคะ เพราะฉะนั้นบางตัวอาจจะมีโรคแฝงเข้ามา พอมาอยู่ในที่นี้อาจจะมีการป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะจะมีเจ้าหน้าที่เพราะคุณหมอใช่ค่ะ
เข้ามารักษา
เข้ามาดูแลรักษา ก็ยังมีเรื่องของการนำน้องหมาน้องแมวจรนะคะ เข้ามาทำหมันด้วย
ค่ะอืมอ๋อก็รวมด้วยสำหรับคนที่สมมติติดต่อว่าอยากจะพามาทำหมัน
นะคะ ถ้าส่วนตรงนี้ค่ะจะดูแลน้องหมาน้องแมวจรเป็นหลัก
อือฮึ
นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นน้องหมาน้องแมวมีเจ้าของนะคะ ก็สามารถรับบริการที่คลินิกสัตวแพทย์กรุงเทพมหานครได้ทั้งแปดแห่ง
อู้ก็ไม่มีค่าใช้จ่าย
นะ ไม่มีค่าใช้จ่าย
น้องหมาที่เหมือนแจ้งมาแล้วมาอยู่ที่นี่มีการตรวจสุขภาพเนอะเสร็จแล้วพอผ่านก็มีการทำหมัน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ ก็คือว่าน้องหมาน้องแมวที่เราได้รับมาจากการแจ้งเรื่องร้องเรียนเนี่ยค่ะ เราก็มีการคัดกรองสุขภาพเบื้องต้นนะคะ แล้วก็มีการกัก กักน้องหมาไว้ก่อนนะคะ กักสังเกตอาการนะคะ
อือฮึ
ถ้าหลังจากที่กักสังเกตอาการแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะคะ น้องหมามีสุขภาพพร้อมนะคะ ในการที่จะผ่าตัดทำหมันนะคะ เราก็จะดำเนินการผ่าตัดทำใช่ค่ะ
ทำได้เลย
แล้วก็น้องหมาที่ผ่าตัดทำหมันเสร็จแล้วก็จะได้รับการพักฟื้นนะคะ ให้แผลหายดีก่อนทีนี้เข้า
แล้วค่อยเข้าไปอยู่ในที่พักของเขา
ใช่ค่ะ คราวนี้ก็จะอาจจะแยกเป็นสองส่วนว่าน้องหมาจะได้รับไปดูแลต่อตลอดอายุขัยที่ศูนย์ที่อุทัย หรือว่าน้องหมาจะกลับไปอยู่ในพื้นที่เดิมเพื่ออยู่ร่วมกับชุมชนต่อไปนะคะ
อืมค่ะก็ไม่ต้องเศร้าพื้นที่เดิมอาจจะมีคนเขาดูอยู่
ใช่ใช่ใช่
เนอะแล้วก็เขาไม่ได้ทำการรบกวนคนเหล่านั้น
ใช่ค่ะใช่
มันก็แล้วแต่ความคิดคนเนอะตาม
ใช่ก็เราพยายามจะคัดกรองอะค่ะในส่วนที่มีปัญหาจริงๆที่ไม่สามารถอยู่ร่วมกับชุมชนได้อะค่ะนำออกมาดูแลต่อยาวๆเลยนะคะ
อืมอืม
แต่ว่าถ้าตัวไหนที่เขาแน่นน่ารักัยังสามารถที่จะอยู่ร่วมกับชุมชนได้อะค่ะ
น่าร ก
เราก็จะส่งคืนพื้นที่เดิมโดยที่หลังจากทำหมันฉีดวัคซีนแล้วเราก็มีการทำสัญลักษณ์ด้วยเพื่อให้ทราบว่าน้องหมาตัวนี้ทำหมันแล้วใช่ค่ะแล้วก็จะมี
ทำมันแล้วที่หูเนอะ
ใช่ค่ะสักตรงบริเวณใบหูนะคะ แล้วจริงๆก็มีตรงพื้นท้องด้วยจะเป็นรหัสประจำตัวของแต่ละตัว
อ่า ก็คือทางกทมก็จะทราบเลยว่าตัวนี้มาทำกับเราแล้ว
ใช่ใช่ใช่
แล้วผ่านการคัดกรองเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมไปทำกันนะเดี๋ยวต้องพาไปแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วบอกเลยนะคะทำหมันใครเลี้ยงน้องหมาน้องแมวไปทำหมันฟรีกันดีกว่า
ค่ะ
ไม่เคยรู้ไม่เคยสนใจอะไรอย่างนี้เลย
<laughs> ค่ะ
สามารถเข้าไปดูรูปภาพข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการหาบ้านของน้องๆเพิ่มเติมได้ที่ Facebook บี เค เค Adopter นะคะ ถ้าดูรูปแล้วสนใจหรือถูกชะตาน้องๆตัวไหนก็ติดต่อขอมาดูตัวจริงน้องๆกันได้เลยค่ะ น้องๆกำลังรอพวกเราอยู่นะคะ ที่สำคัญถ้าจะเลี้ยงต้องเลี้ยงเมื่อพร้อมเท่านั้นนะคะ
แล้วรายการ Pet Lover by Jerhigh นะคะ แล้วก็ทาง Jerhigh และจินนี่นะคะ ก็มีของมามอบให้กับบ้านน้องหมาน้องแมวกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ
ครับในนามของกรุงเทพมหานครนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับผลิตภัณฑ์ Jerhigh จินนี่และคุณจันจิผู้น่ารักด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ความรู้สึกที่มาที่นี่นะคะ ก็รู้สึกว่าแตกต่างจากที่ตัวเองจินตนาการไว้เยอะค่ะ ที่นี่ค่อนข้างจะเป็นที่ที่โปร่งโล่งสะอาดนะคะ บรรยากาศแบบอากาศถ่ายเทดีมากๆ เป็นที่ที่เหมาะสำหรับที่จะมีน้องหมาน้องแมวจรอยู่รวมกันเยอะๆนะคะ และไม่รบกวนคนรอบข้างด้วยจริงๆว่าเป็นสถานที่ดี แล้วก็ มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลแต่ละพื้นที่ดีมากเลยค่ะรู้สึกประทับใจมากๆ ก็น่าจะเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เราไว้ใจได้ ถ้าอยากจะมารับน้องหมาน้องแมวสักตัวหนึ่งก็อยากให้ทุกคนมาดูที่นี่ค่ะ Adopt Don't Shop นะจ๊ะ ฟรีจ้ะ
มาถึงฟาร์มขนาดนี้
ต้องได้วัตถุดิบคุณภาพดีแน่ๆ
ไม่ Jerhigh two in one อร่อยคูณสอง
พวกเราเลือกมาให้แล้วอร่อยเข้ากันจริงๆ
คุณภาพครับสองมีสามสูตร
เลือกเลย โจไฮโจไฮน้องมาชอบ
คู่หูคนดังในวันนี้เป็นอีกหนึ่งหนุ่มผู้ประกาศข่าวที่หลงรักน้องหมาจร เราไปดูกันค่ะ ว่าพวกเขาจะน่ารักจะมีความผูกพันกันขนาดไหน ตามไปชมกันเลยค่ะ กับคุณหนุ่มอนุวัฒน์เฟื่องทองแดง หรือพี่หนุ่มอนุวัฒน์จัดให้
สวัสดีครับ หนุ่มอนุวัฒน์นะครับ เอาหนูแนะนำตัวเองหน่อย น้องน้ำตาลคนสวย ขนุนแล้วก็มะขามอีกหนึ่งตัวครับนี่นอนอยู่นู่นสบายใจมาเฝ้าเจ้าของนะครับ ทักทายเร็ว ยกมือทักทายเขาหน่อย
ค่ะพี่หนุ่มตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
อืม อ๋อตอนนี้เหรอครับเป็นผู้ประกาศข่าวช่องวันสามสิบเอ็ดอ่าอ่านช่องวันสามสิบเอ็ด จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าอนุวัฒน์ทั่วไทย แล้วก็โซเชียลมีเดียอนุวัฒน์จัดให้ครับ
โอเคงั้นวันนี้ขอรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงของพี่หนุ่มหน่อยนะคะ
เยอะหน่อยนะครับ นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งนั่งก่อน น้ำตาลนั่งก่อนครับเร็วมะขามขนุนอ้านั่งแล้วเดี๋ยวนู้นก็มีเจอให้ โอเคป่ะ โอเคไหมลองกินของใหม่นะหนูเนาะลองอ่ะลองกินดู เป็นไงบ้างกินทุกอย่าง
พี่หนุ่มต้องให้ลำดับเขายังไงคะหมายถึงว่าการฝึกของพี่อะค่ะกับ
เรียงลำดับว่าตัวไหนมาอยู่ก่อนมาอยู่หลังนะครับ
ค่ะแต่ซึ่งจริงๆแล้วในแก๊งนี้ใครคือตัวมาก่อนค่ะ
อ่ะ อุ้ย ตัวนี้น้องน้ำตาลน้ำตาลมานี่ลูกน้ำตาลมาหนูโชว์ตัว
อ่า
อ่ะขึ้น
ค่ะ
แสดงว่ามันอร่อย
อ่า
หนูไม่เคยกินรสนี้ใช่ไหมปกติหนูกินแบบอันธรรมดา
เฮ้ยน่ารัก
นี่อ่ะนี่อ่ะ
ค่ะ
อันนี้คือคือการเรียงลำดับแล้ว
ได้ ค่ะสัตว์เลี้ยงน้องหมาของพี่หนุ่มอะค่ะพี่หนุ่มดูแลยังไงบ้าง
อันนี้มันเป็นหมาจรสามตัวเลยนะนี่คือคุณน้ำตาลคุณน้ำตาลทักทายหน่อยแล้วนะน้ำตาลน้ำตาลนี่ก็เป็นหมาจร ขนุนมะขามเนี่ยก็เป็นหมาที่ไป หาบ้านพอหาบ้านเสร็จสับปั๊บเนี่ยเราก็เอาเขามาเลี้ยงซึ่งบ้านเนี่ยเราต้องดูก่อนสภาพบ้านเรามันคือบ้านสวนดูดิเอาเดินตามไปเดินได้ไหมพอมันเป็นบ้านสวนเสร็จสับปั๊บชีวิตเขาก็คือหมาสวนเลยอ่ะ ฉันอยากลงน้ำฉันอยากไปคลองฉันอยากแบบเล่นมีความสุขของฉันเล่นเต็มที่แล้วก็ถามว่าสมัยก่อนอาบน้ำไหมอาบแต่อาบไม่ไหวอาบเสร็จโดดลงน้ำต่อเนี่ย
ค่ะ
อาบเสร็จไปคุกโคลนต่อไหนดูซิไปไหนพาไปดูหน่อยเร็วบ้านเรามีอะไร
ตัวแรกค่ะที่เป็นเขามาอยู่ก่อนเขาชื่ออะไรคะ
อันนี้คือเขาชื่อว่าน้ำตาล น้ำตาลเป็นหมาจร ตามน้องมอมหมาที่บ้านมาแล้วก็ตามสามีมาอะไรอย่างเงี้ยใจแตกหนีตามมาแล้วก็หนีมาอยู่กับเราด้วยความที่มันเป็นหมาตัวเมียเนาะมันจะมีความความออดอ้อนอ่ะมันมีความออดอ้อนมันมีความเอาใจเราขนุนหรือมะขามอันที่สองตัวนี้เป็นขนุนกับมะขามเป็นหมาที่เราเห็นในการไลฟ์สดใน TikTok
ค่ะ
เราก็ทัก TikTok น้องเข้าไปว่าขอเอามาเลี้ยงได้ไหมสองตัว ลืมถามจังหวัดว่าเขาจังหวัดอะไรนู่นปักธงชัยโคราช ก็เอารถตู้เอานู่นนี่นั่นแล้วก็บอกเพื่อนเราไปเที่ยวเขาใหญ่กันไหมให้เพื่อนไปช่วยจับเอามาก็คือแบบโอ้สภาพทุลักทุเล
ทำไมพี่หนุ่มแบบถึงแบบเลือกเลี้ยงน้องที่แบบมาจากการช่วยเหลือคือไม่ซื้อม้าพันธุ์หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไรคะ
แต่ก่อนที่บ้านมีหมาพันธุ์ก็อาจจะมีขนอะไรก็อาจจะลำบากหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นบ้านสวนนะโอ้โหแบบเนี้ยเออเหมือนรถถังอะเนาะสะเทินน้ำสะเทินบกบุกป่าฝ่าดงได้ทนอะไรอย่างเงี้ยอืม
วีรกรรมล่ะคะเขามีวีรกรรมอะไรไหมแต่ละตัวอ่าน้ำตาลก่อนเลย
นี่ดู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  น้ำตาลนี่เอาละเห็นแล้วเห็นแล้วอ้าวนี่เขาจะเห็นอะไรบางอย่าง น้ำตาลอ่ะความดีของเขาคือความออดอ้อนแต่เขาเป็นหมาดื้อเงียบฉันรู้สึกไม่โอเคเลยอ่ะแต่ฉันก็ต้องมาทำหน้าฉันจะต้องมาทำตามคำสั่งนายฉันก็เขาจะมีหน้าแบบ ทำไมต้องเป็นฉันวะอะไรอย่างเงี้ยเออเข้าใจป่ะสังเกตไหมเนี่ยนี่คือน้ำตาลน้ำตาลจะเป็นแบบนั้นกู้อีกแล้ว
มาถึงวีรกรรมของขนุนบ้างค่ะขนุนนี่น่าจะเป็นตัวตึงยังไงคะพี่
โอ้โหอ่ะขึ้นมาลูกนี่ไง ทุกสิ่งทุกอย่างคือไม่อยากห่าง อยากจะเป็นตัวที่ฉันคือที่หนึ่งเนี่ยเราขี้ฉาเนี่ย
มาที่มะขามกันบ้างค่ะตัวนี้เขามาพร้อมกันเป็นยังไงคะตัวนี้
มาพร้อมกันแต่มะขามเขาเป็นคนที่แบบอาจจะเป็นตัวผู้ไม่ค่อยเอาใจเนี่ยเนี่ยเขาจะเป็นอย่างเงี้ยไม่ค่อยเอาใจแต่ถามว่าฉันจะมาเล่นไหมฉันมาแต่เพื่อฉันเล่นสักพักหนึ่งฉันไม่โอเคละฉันไปเลย นานๆก็จะมาอาเนี่ย ขึ้นไหม ขึ้นไหมครับมา ขึ้นมาลูก
ไม่ฉลาดอะ
อืมอืมไม่แต่เขาจะไม่เกิดเห็นไหมเขาจะแบบด้วยความเป็นตัวผู้อ่ะเขาจะอ่ามาแค่เนี้ยมาเล่นแค่เนี้ยอ่าโอเค มาเล่นแค่นี้แล้วเขาก็พอแล้ว
จับหน่อย อุ้ยลูกเคยพาแก๊งนี้ออกไปข้างนอกไปเที่ยวข้างนอกบ้างไหมคะ
ห้ามออกกฎของเราคือห้ามออกไปให้พ้นรั้วนะ
อือฮึ
ถ้าพ้นรั้วถูกถูกตีนะเขาก็จะไปแค่รั้วแล้วเขาจะนั่งรอ
อืม
เราก็ไปเดินซื้อของตลาด แล้วพอกลับมาเสร็จเขานั่งรอที่เดิมเขายังรอเรากลับอืมเนี่ยในความน่ารักของเขาแต่ไอ้สองตัวเนี้ยคือนั่งรอนะรอยิ้ม หันกลับไปอีกทีคือเจอกันที่ตลาด
ไปนู่น
เข้าใจไหมอ๋อมันมาบ่อยแล้วค่ะหนุ่มคุณหนุ่มมันมาบ่อยแล้ว
มาตกซับ
มาตบซับเราอีกเข้าใจปะคือแบบเนี่ยมันแสบ
พี่หนุ่มคิดว่าค่ะสัตว์เลี้ยงของเราค่ะเป็นอะไรในชีวิตเรา
เป็นเพื่อนเราเป็นเพื่อนเป็นแบตเตอรี่
ค่ะ
เป็น เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกได้ชาร์จพลังเวลาเรากลับบ้านอ่ะกลับมาเจอแม่เราก็ได้ชาร์จพลังเนาะจัดมาเจอครอบครัวได้ชาร์จพลังเราก็หนึ่งที่ทำให้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมาดูเติมเต็มก็คือสัตว์เลี้ยงปกติก็อยู่อย่างนี้แหละ เอ่อหมาอาบน้ำเราก็อาบน้ำเพราะว่าเราจะออกไปข้างนอกก็คือเหม็นหมา อืมแล้วกลับมาก็คือเหม็นหมาอีกเพราะว่ามันก็จะกลับมาเล่นอีกนะ
มันมาอีก นอกจากน้องสุนัขน้องหมาสามตัวนี้ค่ะพี่หนุ่มยังเลี้ยงอะไรอีกบ้างคะ
เลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดอะไรอย่างเงี้ยเป็ดแมนดารินอะไรอย่างเงี้ยเอ่อคอดักอะไรอย่างเงี้ยฮะอืม
ค่ะทำไมถึงเลี้ยงพวกนี้อะคะ
เออเราชอบแมนดารินมันสวยดีอ่ะมันเป็นเป็ดที่สวยกินน้อยมากกินอาหารน้อยมากแล้วเขาจะเป็นสัตว์เป็นเป็ดก็จริงแต่เขาคือนกตอนแรกที่บอกหุ้ยชอบจังเลยแมนดารินนู่นนี่นั่นไปดูราคาหงายหลังเลยตุ้มคู่ละหมื่น
กี่คู่คะ
สองคู่
งั้นพี่หนุ่มคิดว่าการเลี้ยงสัตว์อะค่ะมันให้อะไรกับเรา
โอ้ยิ่งกว่าให้อีกให้เพื่อนให้มิตรภาพให้ชีวิตให้แบตเตอรี่ให้ความสุขมันคือส่วนหนึ่งในชีวิตนะเนี่ยพอกลับมาบ้านเราเหนื่อยนะแต่มาเจอไอ้พวกเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ชาร์จแบตเตอรี่เนาะเนี่ยอย่างเงี้ยเหนื่อยไหมเหนื่อยบ้างไหมเนี่ยหืมหนูเหนื่อยบ้างไหม ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเขาไม่เหนื่อยแต่ไอ้พวกนี้มันก็เนี่ยมันก็มาอย่างเงี้ย
ข้อดีของการเลี้ยงน้องหมาจรคืออะไรคะ
หนึ่งเนี่ยหมาจรเนี่ยนะหนึ่งคือได้ทำบุญหมาจรมารักเจ้าของหมาจรมันฉลาดไม่รู้สิเรามีความรู้สึกว่าเนี่ยดูหมาจรเนี่ยเห็นไหมมันปกป้องเรามันเหมือนเป็นเพื่อนน่ะอืมนี่ไงมาอีกแล้วอ่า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 ฉันต้องเป็นหนึ่ง
นี่ ฉันต้องโนหนึ่งเออ
เธอขึ้นมาขึ้นไหวไหมเนี่ย เธอต้องเป็นหนึ่งเท่านั้นอ่าเนี่ยเนี่ยอ่านั่งแต่หนูนั่งหนูนั่งหนูนั่งเนี่ยเนี่ยเขาก็จะมีความรักให้เราเนี่ย ดูสิเอาละไปละพอขยับขยับขยับเมื่อไหร่หนูก็จะกินเมื่อนั้นเลยลูกเอ๋ยอืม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 
ก่อนจากกันไปก็ขอฝากทุกคนไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Pet Lover by Jerhigh นะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ